กลับมารับชมคนค้นโลกอีกครั้งนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปหาคำตอบเรื่องราวของห้องที่ล็อกถาวรในทัชมาฮาลเก็บงำความลับอะไรไว้ ห้องต่างๆในอนุสรณ์สถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกแห่งนี้เก็บงำความลับอะไรไว้อยู่หรือไม่ ผู้พิพากษาศาลสูงในอินเดียไม่คิดเช่นนั้นครับโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาศาลได้ยกคำร้องที่ยื่นโดยสมาชิกพรรคภารติยะชนะตะ ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของอินเดียที่เรียกร้องให้เปิดประตูห้องที่ถูกล็อกไว้ถาวรมากกว่า ยี่สิบ ห้องในทัชมาฮาลเพื่อตรวจสอบประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของอนุสรณ์สถานแห่งนี้รัชนิตซิงห์กล่าวต่อศาลว่าเขาต้องการตรวจสอบว่าข้อกล่าวอ้างของบรรดานักประวัติศาสตร์และผู้ศรัทธาที่ว่าห้องเหล่านั้นเป็นที่ประดิษฐานของศาลบูชาพระศิวะเทพเจ้าของศาสนาฮินดู ทัชมาฮาลเป็นสุสานในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำในเมืองอัคราซึ่งสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระจักรพรรดิชาจาฮานแห่งราชวงศ์โมกุลเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระราชินีมุมตัสพระชายาของพระองค์ซึ่งเสด็จสวรรคตขณะทรงมีพระประสูติการองค์ทายาทองค์ที่ สิบสี่ ของทั้งสองพระองค์อนุสรณ์สถานที่น่าอัศจรรย์แห่งนี้สร้างจากอิฐหินทรายสีแดงและหินอ่อนสีขาวและมีชื่อเสียงจากสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนมากที่สุดของอินเดียครับแต่นายซิงห์ไม่เชื่อในประวัติศาสตร์อันเป็นที่ยอมรับเราทุกคนควรรู้ว่าอะไรอยู่ภายในห้องเปล่านี้เขาเรียกร้องต่อศาลห้องที่ถูกล็อกไว้หลายห้องที่นายซิงกล่าวถึงนั้นตั้งอยู่ในบริเวณห้องใต้ดินของสุสานแห่งนี้และจากคำบอกเล่าอย่างเป็นทางการส่วนใหญ่ระบุว่าไม่มีอะไรมากนักในห้องเหล่านั้น เอฟบาคอกผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านสถาปัตยกรรมราชวงศ์โมกุลและผู้เขียนการศึกษาที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับทัชมาฮาลเคยเข้าไปข้างในและถ่ายรูปห้องต่างๆและทางเดินในอนุสรณ์สถานแห่งนี้ในช่วงที่เธอทำงานวิจัย ห้องเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของห้องใต้ดินสำหรับใช้ในช่วงฤดูร้อนที่ยาวนานหลายเดือนโดยทางเดินใต้ดินฝั่งระเบียงที่ติดกับแม่น้ำของทัชมาฮาลประกอบด้วยห้องติดกันจำนวนมากนางคอกพบว่ามี สิบห้า ห้องตั้งอยู่ในแถวเดียวกันตามแนวของแม่น้ำและมีทางเดินแคบๆไปยังแต่ละห้อง มีห้องที่ขนาดใหญ่เจ็ดห้องต่อออกไปในแต่ละด้านมีห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกห้องและห้องแปดเหลี่ยมสองห้องห้องที่มีขนาดใหญ่จะหันหน้าไปทางแม่น้ำโดยมีซุ้มประตูโค้งที่สวยงามเธอสังเกตเห็นว่าห้องต่างๆเหล่านี้ปรากฏร่องรอยของการทาสีตกแต่งภายใต้สีขาวที่ทาทับไว้และพบลวดลายเป็นตาข่ายที่เชื่อมต่อกันระหว่างดวงดาวหลายดวงที่ล้อมรอบเป็นวงกลมกับเหรียญขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง มันคงเป็นพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกที่สวยงามสำหรับสมเด็จพระจักรพรรดิพระชายาและข้าราชบริพารที่ตามเสด็จเยือนสุสานแห่งนี้เพื่อทำให้รู้สึกเย็นสบายแต่ตอนนี้มันไม่มีแสงจากธรรมชาติแล้วนางคอกซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านศิลปะเอเชียที่มหาวิทยาลัยเวียนนากล่าวทางเดินใต้ดินเหล่านี้มักพบในสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์โมกุลโดยที่ป้อมปราการสมัยราชวงศ์โมกุลในเมืองลาฮอร์ของปากีสถานมีห้องประตูโค้งแบบนี้หลายห้องที่หันหน้าไปทางแม่น้ำสมเด็จพระจักรพรรดิชาจาฮานทรงโปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินทางพระชลมารคหรือทางเรือในแม่น้ำยมุนามายังทัชมาฮาลโดยจะเสด็จขึ้นบันไดที่กว้างและสูงเพื่อเข้าไปที่สุสานฉันจำทางเดินที่มีการทาสีไว้อย่างสวยงามตอนที่ไปเยือนที่นี่ได้ฉันจำได้ว่าทางเดินที่นำไปสู่พื้นที่กว้างแห่งหนึ่งค่อนข้างชัดเจนว่านั่นคือทางสำหรับเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระจักรพรรดิอมิตาเบกนักอนุรักษ์ชาวอินเดียที่ได้เดินทางเยือนที่นี่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเล่า รานาซาวีนักประวัติศาสตร์ที่อยู่ในกรุงนิวเดลีซึ่งเติบโตมาในเมืองอัคราจำได้ว่าห้องใต้ดินเหล่านี้เคยเปิดให้คนเข้าชมจนกระทั่งเกิดน้ำท่วมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด น้ำเข้ามาในอนุสรณ์สถานห้องใต้ดินบางส่วนเต็มไปด้วยโคลนและมีรอยร้าวเจ้าหน้าที่ทางการปิดห้องเหล่านี้ไม่ให้คนทั่วไปเข้าชมหลังจากนั้นในนั้นไม่มีอะไรอยู่เธอกล่าวโดยมีการเปิดห้องเหล่านี้เป็นระยะเพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์ตำนานเกี่ยวกับทัชมาฮาลตำนานหรือเรื่องที่เล่าขานต่างๆเกี่ยวกับทัชมาฮาลรวมถึงแผนการของสมเด็จพระจักรพรรดิชาจาฮานในการสร้างทัชมาฮาลสีดำตรงข้ามกับอนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนอกจากนี้ก็มีเรื่องที่เล่าว่าทัชมาฮาลสร้างขึ้นโดยสถาปนิกชาวยุโรปนักวิชาการจากชาติตะวันตกบางส่วนเคยระบุว่าไม่สามารถสร้างทัชมาฮาลเพื่ออุทิศแด่สตรีได้เมื่อพิจารณาถึงตำแหน่งของผู้หญิงที่ต่ำต้อยในสังคมมุสลิมซึ่งมักจะไม่มีการสร้างสุสานให้แก่ผู้หญิงในโลกอาหรับเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่มัคคุเทศก์มักจะเล่าเรื่องสนุกต่างๆให้กับผู้ชมฟังเกี่ยวกับวิธีการที่สมเด็จพระจักรพรรดิชาจาฮานทรงสังหารสถาปนิกและคนงานหลังจากที่การก่อสร้างแล้วเสร็จในอินเดียมีเรื่องเล่าขานที่สืบต่อกันมานานว่าทัชมาฮาลแต่เดิมคือวัดฮินดูที่อุทิศต่อพระศิวะหลังจากที่สุราชมานกษัตริย์ที่นับถือศาสนาฮินดูทรงยึดเมืองอัคราได้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นักบวชประจำราชสำนักได้แนะนำให้เปลี่ยนทัชมาฮาลเป็นวัด พี เอ็น โอ๊ก ซึ่งก่อตั้งสถาบันเพื่อการเขียนประวัติศาสตร์อินเดียใหม่ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบสี่ ระบุในหนังสือว่าจริงๆแล้วทัชมาฮาลเป็นวัดของพระศิวะ ในปี สองพันสิบเจ็ด สังคีตโซมผู้นำพรรค บี เจ พี เรียกทัชมาฮาลว่ารอยแปดเปื้อนของวัฒนธรรมอินเดีย เพราะที่นี่สร้างขึ้นโดยคนทรยศ ดิยากุมารี สมาชิกรัฐสภาของพรรค บี เจ พี กล่าวว่าสมเด็จพระจักรพรรดิชาจาฮานทรงยึดที่ดินของสมาชิกราชวงศ์ที่นับถือศาสนาฮินดูและสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ขึ้นนางซาวีกล่าวว่าในกลุ่มฝ่ายขวาได้มีการพูดถึงทฤษฎีต่างๆเหล่านี้อีกครั้งในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่าน กลุ่มฝ่ายขวาบางส่วนได้ใช้ข่าวปลอม ประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นความจริง และความรู้สึกสูญเสีย และการตกเป็นเหยื่อของฝ่ายฮินดู เธอกล่าว หรืออย่างที่นางคอกตั้งข้อสังเกตว่ามันดูเหมือนว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทัชมาฮาลมากกว่างานวิจัยทางวิชาการที่จริงจังเสียอีกโดยก่อนหน้านี้ศาลสูงสุดอินเดียแนะรัฐบาลขอความช่วยเหลือต่างชาติช่วยซ่อมแซมสีของทัชมาฮาลที่เผชิญปัญหามลพิษจนทำให้สีของหินอ่อนเปลี่ยน ศาลสูงสุดอินเดียได้ออกมาแสดงความกังวลต่อสีที่เปลี่ยนไปของทัชมาฮาลอนุสรณ์สถานแห่งความรักและมรดกโลกที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยระบุว่าสีของทัชมาฮาลที่สร้างจากหินอ่อนสีขาวได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อนจะกลายเป็นสีน้ำตาลและเขียวตามลำดับ มีรายงานว่าสาเหตุหลักๆของการเปลี่ยนสีก็คือภาวะมลพิษ การก่อสร้างและของเสียจากแมลงจำนวนมหาศาลที่มาเกาะที่พื้นผิวของทัชมาฮาล ผู้พิพากษาศาลสูงสุดอินเดียได้ตรวจสอบภาพถ่ายที่กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยื่นเข้ามา แล้วมีคำสั่งไปยังรัฐบาลให้จัดหาผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในอินเดียและต่างประเทศเข้ามาดำเนินการปรับปรุงบูรณะใหม่ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ